สวัสดีครับพี่น้องเห็นกล่องเอเล่อยู่นี่บ่แม่นหยังเด้อครับบ่แม่นเส้นหมี่เด้อครับมื้อนี้บ่ได้มากินหยังโชว์เด้อครับ นี่ครับสิให้เบิ่ง <laughs> ผมมันจัดมันบ่เป็นระเบียบครับ ปกติคนอื่นเขาสิพันให้สวยงามครับ อันนี้ผมก็สิกองเอเล่แต่ว่าผมเฮ็ด ให้มันเห็นส่วนไว้ครับสิได้บ่หลงเวลาเฮามาเฮ็ด มื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดเชือกแบบง่ายๆให้เบิ่งครับ แล้วก็ขายดีเด้อครับ รุ่นนี้ แล้วก็ต้นทุนบ่แพงครับ อันนี้คือเชือกล่มนะครับ เชือกล่มขนาด บ่ใหญ่บ่น้อยเกินไปนะครับ ผมมาเบิ่งนำกันเด้อครับว่าสิเฮ็ดแบบใดครับ เพื่อให้พี่ให้น้องไปเฮ็ดขายได้เด้อครับเนี่ย ขายดีครับตามตลาดนัดครับ ครับอันดับแรกผมก็สิมาตัดก่อน เพื่อเราเฮ็ดหลายเส้นครับเราก็สิตัดเพื่อไว้จั่งซี้แหล้วครับ ผมก็แนะนำให้พี่ให้น้องจัดเป็นระเบียบกว่านี้แนะครับ อันนี้ผมมันมักง่ายโพด <laughs> พันกันลุมอุ่มอยู่ครับ ครับ สมมุติว่าเราสิเฮ็ดหลายเส้นเราก็ต้องตัดให้ซ้ำกันไว้ครับ เชือกล่มนี่ผมก็ซื้อมา โลละ200เฮ็ดไปหลายแล้วเด้ครับ มันสิมีหลายรุ่นเด้ครับ เชือกล่มเชือกแบบของญี่ปุ่นก็สิแพงขึ้นอีก เนื้อมันสิแน่นกว่านี้ครับ แต่มันก็คุ้มครับ เพราะว่ามันเฮ็ดได้หลายครับ นี่ครับเราก็ตัดให้ซ้ำกันสมมุติว่าเราสิเฮ็ด ตัดไปเลยครับตอนที่เฮ็ด100เส้นก็ต้องตัดไว้ซ้ำกันครับ เวลาเฮ็ดก็ เฮ็ดหลายๆรุ่นนะครับเฮ็ดแบบ รุ่นสั้นแน่รุ่นยาวแน่เพราะว่า ลูกค้าที่ มักบ่คือกันเลยครับลางคนก็มัก เส้นยาวๆครับลางคนก็เพิ่นก็มักสั้นเราก็ต้องเฮ็ดเป็นหลายๆรุ่นไว้ แต่เฮ็ดรุ่นนี้ก็จัก50เซนเฮ็ดอีกรุ่นหนึ่งก็สั้นกว่านี้ อย่างละ50 50นะครับ บอกง่ายๆว่าเฮ็ดความยาวนี่บ่ต้องซ้ำกัน แต่เฮ็ดเป็นรุ่นๆครับ เฮ็ดรุ่นสั้นรุ่นยาวครับ หลังจากเขาตัดได้ความยาวนะครับนี่ประมาณนี้แล้วครับ คือผมบอกแล้วครับว่าเฮ็ดหลายๆรุ่น เฮ็ดยาวกว่านี้ก็ได้ครับ สิมาล่นไฟล่นปลายมันไว้นะครับ ล่นปลายมันแหลมๆ เพราะว่าเชือกล่มนั่นโดนไฟมันก็จังสิบ่ มันสิบ่เปื่อยออกอะครับ เราก็ต้องล่นไว้ นี่ครับล่นมันไว้ อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยครับ เนี่ยก็ขายดีเลยครับขายดี ซื้อง่ายขายคล่องครับ เฮาอยู่ตามต่างจังหวัดก็ไปเฮ็ดขายได้ครับเพราะเชือกล่มมันหาซื้อง่ายอยู่ครับ ครับเขาก็ล่นไว้แบบนี้ครับ ครับล่นปลายมันไว้ครับ เครื่องมือที่ต้องใส่การเฮ็ดเสือกตัวนี้ก็คือนี่ครับคีมเด้อครับคีมปลายแหลม คีมปลายแหลมนะครับต้องปลายแหลมเด้อครับอันนี้หาซื้อง่ายครับ หาซื้อร้านละซื้อร้านนั้น20 บาททุกอย่างก็มีขายครับไม่ต้องใส่ครีมคุณภาพดีก็ได้ครับ ได้แบบพอหนีบได้ครับ คีมต้องปลายแหลมเด้อครับ ครับนี่ครับอีกอย่างหนึ่งครับ เขาเอิ้นนั่นตัวหนอนนะครับ เขาเอิ้นตัวหนอนครับมันสิเป็นลักษณะครับ เป็นเกลียวแล้วก็สิเป็นจังซี่ ตัวหนอนมีขายทั่วไปครับ มีขายพวกนี้มีขายครับตามอะไรอัน เฮ็ดพวกนี้ครับ ร้านที่เขาขายเชือกลมส่วนมากเขาก็สิมีตัวนี้ขายนำครับ ก็ไปหาเบิ่ง ถามเขาว่าตัวหนอนนะครับที่เป็นลักษณะ ตัวหนอนตัวหนอน นี่ครับเรามาดึงตัวนี้ออก ก่อนเขาสิเฮ็ด นี่ครับ เป็นบ่น้อง้างออกครับ เอามาง้างออกสิครับ ง้างเพื่อหยังที่ครับง้างเพื่อสิสอดตัวนี้เข้าไป สอดเชือกเข้าไปแล้วเราก็บีบเลยครับ บีบตัวที่เราง้างออก บีบให้มันเป็นหนีบกับเสือกครับ นี่ครับ เนี่ยให้มันอยู่คิงนิ่งเลยครับ อ่างนี้ก็เฮ็ดคือกันครับ ดึงออกมาก่อนครับดึงตัวลวดครับดูตรงปลายมันนี่ครับดึงออกมา หน่อยหนึ่งครับแล้วก็แง่เข้าไป แง่เข้าไปแล้วก็บีบลงครับบีบบอกง่ายๆว่าบีบทับให้ บีบทับเสือกนะครับ นี่ครับ ทั้งสองฝั่งสิเป็นแบบนี้ครับ ครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ บัดที่นี่มองข้างหน้ามันเขาก็มาง้างออกแค่นั้นครับง้างให้มันเป็นตรงสิครับ ง้างให้ตรงครับเพราะว่าปกติมันก็สินอนอยู่จั่งซี้บ่เขาก็มาง้าง ให้มันตรงครับ นี่ครับ นี่สิเป็นจังซี่ครับ ง้างให้ตรง เนี่ยหัวท้ายง้างให้ตรงสิครับ ครับหลังจากเขาเฮ็ดจังซี่แล้วล่ะค่ะต่อไปขั้นตอนสุดท้ายก็ มาใส่แค่ตัวนี้ครับ เขาก็สิมีขายครับแบบ เอิ้นตะขอ เขาก็แค่มาใส่ครับ ใส่แล้วก็บีบ ให้มันอยู่นะครับ เอานี้ก็ใส่ แล้วเหรอครับพี่น้องโอ้ยมันง่ายนะครับ อัน ตัวนี้ก็มีขายด้วยครับนี่ก็บ่แพง ครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง นี่ครับนี่มันติมาจั่งซี้มันบ่ครับมันติมาแบบ นี่เขาต้องดึงข้างพี่เด้ข้างนี้เอาไว้ถ้าเฮ็ดเป็นห่วง ดึงข้างที่มันแนบๆ นี่ครับดึงมันออกมาจั่งซี้ครับดึงออกมาจั่งซี้ ดึงออกมาครับเป็นแกแดงสิครับ ก็สอดเข้าไปแค่นั้นแหละครับสอดเข้าไปแล้วก็บีบทับลงไปครับ พอสำคัญต้องมีคีมปากแหลมด้วยครับมันจังสิอยู่ แล้วก็เราก็ต้องดึงเบิ่งว่ามันแน่นบ่ครับ ให้มันหนีบกับตัวเสือกนะครับ ให้มันหนีบกับเสือก อีกข้างนึงก็เฮ็ดคือกันครับ นั่นนะครับอยู่ละ แล้วเราก็แค่มาง้างตัวนี้ให้มันตรง เพื่อสิคล้องมัน คล้องตัวอัน เขาเอิ้นตัว M ครับตัว M นี่ครับต้องง้างให้มันตรงแล้วก็อยู่เด้อครับ นี่ครับ แล้วก็มาคล้องจังซี่ครับ นี่คือเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เป็นสร้อยที่เฮ็ดง่ายๆครับแล้วก็ต้นทุนบ่สูงครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งครับแนวทางเพื่อทำมาหากินนะครับเพื่ออยากไปเฮ็ดขายอยู่ นำบ้านต่างจังหวัดครับผม สร้อยแบบง่ายๆครับ ครับถ้าคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมในเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ